สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาชัยภูมิ จัดการศึกษาให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน สอดคล้องกับความต้องการของบุคคลและสังคม ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า สร้างคนดี มีปัญญา พึ่งพาตนเอง บริหารจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ นำโดย ดร.ชัยวัฒน์ ตั้งพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ ผลการบริหารจัดการองค์กรที่ประสบผลสำเร็จตามหลัก 5W1H ปรากฏดังนี้ จากสภาพปัจจุบันการศึกษาได้หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป สพม.ชัยภูมิจึงให้ความสำคัญต่อคุณภาพการจัดการศึกษาที่ส่งผลให้นักเรียนดี เขตเป็นเลิศ โรงเรียนดีมีคุณภาพ ผู้รับบริการมีความสุข สู่การพัฒนาการศึกษาให้เกิดความยั่งยืน ด้วย สุข สำเร็จ ปลอดภัย ในการขับเคลื่อนคุณภาพการจัดการศึกษา มุ่งพัฒนาให้เขตพื้นที่การศึกษา มีการบริหารจัดการเป็นเลิศ ภายใต้นวัตกรรม AIM 3I Model โดยมีการดำเนินการดังนี้ การวิเคราะห์บริบท โดยการประเมินความต้องการจำเป็น เพื่อศึกษาวิเคราะห์บริบทของสำนักงานเขตพื้นที่ และสถานศึกษา โดยการ SWOT Analysis วางแผนกลยุทธ์ในการบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิด สุขที่มีป้ายชัด การบริหารด้วยระบบการประกันคุณภาพการศึกษา โดยการดำเนินการตามโครงการในเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษาด้วยระบบการประกันคุณภาพภายใน ที่ส่งผลต่อการบริหารจัดการองค์กร สู่ความเป็นเลิศ ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิด สนุกที่ได้ตัดหญ้าความสำเร็จและความภาคภูมิใจ สพม.ชัยภูมิ และสถานศึกษา นำเสนอผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา ด้วยการประชาสัมพันธ์ ยกย่องเชิดชูเกียรติสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อความพึงพอใจของผู้รับบริการ ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิด สนานในการทาสี ปี 2567 สพม.ชัยภูมิ ได้จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ภายใต้นวัตกรรมการจัดการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ AIM 3I Model เป็นปีแห่งการปลูกปรับปั้น เรียนดีมีความสุข ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ตามหลัก 5W1H ด้านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 เหรียญทอง OBEC Awards ด้านการบริหารจัดการ ระดับชาติ 2 ปีต่อเนื่อง รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน 3 ปีต่อเนื่อง ITA ออนไลน์ ได้รับรางวัลระดับผ่านดีเยี่ยม 99.67 คะแนน ดร.ชัยวัฒน์ ตั้งพงศ์ได้รับรางวัลผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ เสียสละ อุทิศตน และทำคุณประโยชน์แก่การศึกษาของชาติ ด้านสถานศึกษา รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับประเทศ สถานศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ โรงเรียนสตรีชัยภูมิ และสถานศึกษาขนาดใหญ่ โรงเรียนเจียงทองพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชัยภูมิ จึงมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ สืบไป